สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ไหนคะเพื่อนส้ม
อยู่ซอยข้างๆโรงไฟฟ้าเชียงรากน้อย
หรือว่าทางที่แบบมุ่งหน้าไปบางปะอิน
อ่ะ
ต้องบอกก่อนว่าดีมากจริง
เยอะไปไหนเนี่ย
ดีจริงๆดีจริงๆ
เยอะจริงนะเนี่ย
อ่ะ
โอ้โห
เนี่ยโพเพต้องรู้สึกหน่อย วิวดีเชีย
เออ
อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์กันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ไง
ฝากเก็บไว้ ดีนะล่มเนาะมึง เนาะ
แต่มีคนมาทำความสะอาดด้วยเนี่ย
ใช่
รั้วหายด้วย
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ไหนคะเพื่อนส้ม
อยู่ซอยข้างๆโรงไฟฟ้าเชียงรากน้อย
หรือว่าทางที่แบบมุ่งหน้าไปบางปะอิน เอาง่ายๆ
รังสิต อ่ะ
เส้นวัดโพนิ่ม
อ่ะเออ
เส้นทะลุซอยวัดโพนิ่ม ซึ่งมี 2 ซอย
อ่ะ
แต่อันนี้เราก็ระบุไม่ได้อีกว่าอยู่ตรงไหน
ใช่ <laughs>
ลอง search ดูนะคะ คือเป็นทางคาบเกี่ยวระหว่าง
แต่ติดก็นี่เลย search โรงไฟฟ้าเชียง
อ่ะ
รากน้อย
พอดีมีคนแนะนำปังคุงนะคะ
ถึงเลย
เราก็เลยมาตามคำ request ของลูกเพจนะคะ
ลูกเพจนี่คือถูกจริงๆใช่ไหม
ลูกเพจถูก
อ๋อนี่คือเขาทำ
ใช่ ไม่ใช่เขาไม่ใช่คนทำแต่เขาถูก แต่ว่าเขาก็เลยแนะนำมา
เขาถูกจากที่นี่
ว่ามีที่นี่
อืม
แต่ว่าไม่ได้เป็นคนถูกเยอะ ไม่ได้เป็นคนทำ
อ่าอ่า
ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าเป็นคนเป็นใครทำนะ เราไม่รู้แบบ เราไม่รู้แหล่งที่มาเลย ถ้าสมมติว่าใครรู้ว่า inbox มาบอกเราหน่อย ที่นี่คือจริงๆแล้วคือเป็นมีศาลพระพรหมหนึ่ง
ใช่ อ่า
แล้วก็มีน้อง
มีน้องแล้วก็มีต้นไม้
แล้วก็มีต้นโพ
ต้นโพ ต้นใหญ่นะ
อยากจะบอกว่าตอนนี้กำลังถ่ายนะ ลมแบบว่าพอเวลาพูดอะไรอย่างเงี้ย
ลมแรง
เหมือน
ลมแรงมาก
ลมแบบลมรับรู้ว่าสิ่งแรกเลยเดี๋ยวเราจะต้องจุดธูปไหว้พระก่อนใช่ไหมครับเพื่อนส้มไหว้พระก่อน3ดอกแล้วตามด้วยพระพรหม9ดอกนะคะ
ใช่ อ่า
แล้วก็น้อง
แล้วน้องก็ถ้าเป็น
3หรือ5 ก็ได้
ประมาณ เป็นเทพ
เป็นเทพ 3หรือ 5 ใช่ไหม
เป็นเทพแล้วก็ ใช่ได้
โอเคอ่ะเดี๋ยวไปดูปังคุงกับส้มซ่าไหว้กันค่ะ พลาดไม่ได้นะคะส้มซ่า เราก็นี่ค่ะ เห็นธูปแดงปังคุงจะเอาธูปนี้แหละเพราะสีแดง สีแดงก็ต้องให้โชคนะคะน้องใช่ไหมคือพี่ปังคุงก็ไม่รู้ว่าหนูชื่ออะไรอ่ะ หนูกุมารเทพพี่เรียกอย่างนี้ละกันหลับตาก่อน เขย่าเขย่าแม้ไหนหล่นมาก็อันนั้นเลย จบ
มา
โอเค เดี๋ยว มาแล้วอยู่กับส้มซ่าเดี๋ยวเราจุดธูป
เดี๋ยวจุดเลย
มาต่อกันด้วยกรรมวิธีในแบบฉบับปางคุงค่ะ3ตัวใช่ไหม
อ่า
อ่ะเลขแรกค่ะ ตึ๊ด 5
อ่า
ใส่ลงไปเอาอีกแล้ว รางวัลที่1เลขที่ออกตึ๊ดติดนิ้วขึ้นมาเลย
ห้า
5 อ้าว
ให้เราก่อน
อ่ะ ขยับก่อน
อ่ะ
เต้เต้เต้อันไหนติดนิ้วขึ้นมาติดนิ้วขึ้นมา8
8
5 5 8ก็มีตรงกับทูบอยู่ก็คือเลข5 นะคะ8กับ3เลขเดียวกันเองเอาเลขที่แบบเกี่ยวข้องกับเราอย่างเช่นปังคุงอาจจะซื้อแน่นอนเลย
5 5 8 ใช่ 1 5
15เพราะว่าเดือนพฤษภาเป็นเดือนเกิดปังคุงนะคะแล้วก็55ต้องซื้อแน่นอนเพราะว่า
ใช่
เป็นเลขทะเบียนรถเนาะ ส่วน58นี้มีเกี่ยวข้องเปล่าวะ
สี่ สี่5พฤษภาก็5นะ
ใช่พฤษภาก็เดือน 5นะอ่ะโอเค
อ่าใช่
ถูแป้ง ที่ต้นโพ เรามีแป้งค่ะไป
ลมเรือ
ลมแรงมาก ขออนุญาตนะคะขออนุญาตเจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขาทุกคนนะคะอ่ะตรงนี้เลย
อ่ะ
อ่ะตรงนี้เลย อ่ะโอเค
แป้งเย็นชื่นใจ
แป้งเย็นค่ะ
อ่ะ อีกไหม
เนี่ยผ่านจอมึงเห็นผ่านจอปะ มึงเห็นผ่านจอปะ
กูอยากเห็นแปด กูอยากเห็น
เนี่ยผ่านจอเห็นปะ
Wow.
เนี่ยเห็นไหม เนี่ย เห็นไหม เนาะเหมือนมี5เนาะ
มีห้าใช่ ตรงนี้ใช่ไหมห้าอ่ะ
เออ เนี่ยอะไร45เหรอ หรือ95
อืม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 
195เหรอ เหมือน195เลยอ่ะมึงดู3ตัว เนี่ยเห็นปะ
อืม
เนี่ย
เออเออ
1ใช่ปะ
เออ
มาถึงแล้วจ้ามาถึงแล้วจ้า
ยังไงเนี่ย
ที่นี่ที่ไหนเนี่ย
ที่ไหนอะ
สมุ ดอะไร
สมุทรสาคร
เป็นร้านอาหารค่ะซึ่งริมน้ำ
ริมน้ำ
ริมน้ำริมน้ำ
มีวิวสวยเยอะแยะ จะดู
ที่สำคัญ ราคาไม่แพง
อ่าฮะ
อาหารอร่อย ต้องไปดู
หรือเปล่าต้องไปดู
เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องชิมก่อนชิมถ้าไม่อร่อยเราบอกอร่อย
เอ อ จ้ะ จ้ะ ไม่ได้สิไม่ได้
เราจะต้องบอกรสชาติให้มันจริงๆ
ใช่ไม่ได้ไม่ได้นี่คือห้ามบอกไม่อร่อย
ไปดูกันค่ะเดี๋ยวดูบรรยากาศโดยรอบก่อน
นี่นะคะไม่ได้ไกลจากกรุงเทพของเราเลยค่ะก็ยังอยู่ในกรุงเทพพระราม2อยู่ค่ะโคกขามนะคะนี่ค่ะบรรยากาศของร้านด้านหน้าจะเป็นเรือลำใหญ่นะคะ นี
เรามีกระดอก
่
มีดอกไม้มีดอกไม้
ขอโทษค่ะ
ไปค่ะเร็วๆหิวแล้วเนี่ยเรื่องกิน
โอ้ ยใจเย็น
เรื่องใหญ่นะบอกไว้ก่อนโอ้
ใจเย็นค่ะเพื่อนสาว
ย มาค่ะ ขอเมนูหน่อยค่ะ อุ้ยสวยอยู่เด้อแต่สวยน้อยกว่าบางพุงนะเนอะ
เออ โอ้
เฮ้ย
ย อะไรดี
โอ้เนี่ย
ตัวใหญ่นะ
เมนูของทางร้านนะคะก็จะมีราคาหลากหลายด้วยกันเริ่มต้นตั้งแต่หลักสิบจนถึงหลักร้อยนะคะ
signature นะ
และเมื่อเราสั่งปุ๊บจะถูกเนรมิตโดยเชฟ
ต้มยำกุ้งกะเพรา
ต้องเข้าแหละ
พี่นนท์ของเรานะคะการัน
อ่ะ
ราคาไม่แพงนะ
ตีความอร่อยค่ะแซ่บเวอร์
เลิศ วิ
เป็นไงคะเมนูแต่ละเมนูหน้าตาน่ารับประทานไหมคะของสวนอาหารชมแก้วนะคะซึ่งปังคุงก็แอบชิมไปแล้วสักนิดหนึ่งแล้วสักพักหนึ่งพี่ดาสาวสุดสวยเจ้าของร้านก็เข้ามาทักทายและพูดคุยว่าอาหารเป็นยังไงบ้างปังคุงเลยเชิญให้พี่ดาของเรามาพูดคุยค่ะและนี่คือพี่ดาของเราค่ะขอเสียงตบมือพี่ดาเขาก็จะเขินๆอายๆนิดนึงนะคะแต่ปังคุงอยากให้มาพูดคุยกับเพื่อนๆและทุกๆคนค่ะ เราไปเริ่มกันที่เมนูแรกค่ะปลากระพงนึ่งซีอิ๊วค่ะ
ก็คือเส้นใหญ่ก่อนใช่ไหมพี่ดา
ใช่ค่ะ
เย้
อีกแล้วกัน หลังจากนั้นค่ะพี่ดา
ก็ ตักเนื้อปลาเลยมาค่ะ
ตักเนื้อปลามาเดี๋ยวตักให้
อ่ะ
ตักเนื้อปลามาสาบานข้างบน
เนื้อปลา
นี่ดูความน้ำซีอิ๊ว
นะคะ นั่นแหละค่ะนั่นแหละ
เข้มข้นเชียร์
นะคะ
มาแดปแบบว่ามีเส้นใหญ่ให้เด็กๆแบบว่า
แล้วขอน้ำราด
คนน้ำรักขอเป็นหนึ่งได้ปะ
โอเคได
ได้ค่ะ
นิดนึง้ค่ะ นี่
แล้วก็ต่อได้น้ำจิ้มค่ะ
แล้วก็ น้ำจิ้มควรจะต้องเป็นอะไร
สองอย่างค่ะ
เอาสองอย่างเลยค่ะเราต้องทำตาม
อันนี้คือน้ำจิ้มอะไรครับ
น้ำจิ้มเต้าเจี้ยวใช่ไหม
ใช่ ก็น้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะ
แล้วก็ซีฟู้ด
อุ้ยพี่ดาตักให้
เป็นเกียรติมาก
ใช่
คำเดียวหมดหรือเปล่า ปกติอมของใหญ่อยู่
ชอบอยู่สิ อ๋อ โอ้โห ถนัดถนัด อ๋อ โอ้โห ถนัดถนัด
เป็นไงคะ
รสชาติเป็นไงอ่ะ
รสชาติใช้ได้ไหม
เส้นใหญ่กรอบไม่อมน้ำมัน
ค่ะ
เนื้อปลาสด ปลาไม่ยุ่ยปลาเนื้อแน่นปลาสด
เพราะที่นี่ใช้
อืม
อร่อย
ปลาใบน้ำค่ะ
คือแล้วมัน แล้วพอราดด้วยเต้าเจี้ยวนะ บวกกับน้ำจิ้มซีฟู้ดเล็กๆ อันนี้ไม่ให้เพื่อนชิมไม่ได้นะคะเพื่อนรักเพื่อนแค้นนะคะมึงชิมบริเวณนี้ค่ะ
รู้เลย รู้เลยว่ามันจะให้อะไรรู้เลย อย่าน้ำตาจะไหลละ
มึงกินไม่หมดพี่ดาโกรธ กูพูดเลย มึงกินไม่หมดอมตรงปากก่อนฉันอยากนิดนึง
ดู น้ำจิ้มด้วยล่ะ
น้ำจิ้ม
ไม่ใส่น้ำจิ้มให้เขาด้วยอ่ะ
เดี๋ยวใส่น้ำจิ้มให้ก่อน ส้มอมจริงเหรอ
ดูใจคอเพื่อน
จุ๊บหน่อยจุ๊บหน่อย
รักมากเลยนะ
อ่ะเมนูต่อไปเลยค่ะพี่ดา
ต้มยำกุ้งมะพร้าวอ่อน
โอ้โห
นี่อะไรเนื้อมะพร้าวใช่ไหมเนี่ย
เดี๋ยว
ใช่ค่ะเนื้อมะพร้าวอ่อน
โอ้ my god
โอ้ มีอะไรมีกุ้งน้ำข้นมาก
นี่ค่ะเราก็ต้องขาดไม่ได้นะคะมะพร้าวอ่อน
ใหญ่ด้วยนะ
ให้เด็กต้องมีพริกผักนะ
น้ำข้นอ่ะ
วิธีการกินกุ้งที่ดีต้องกินจากหางก่อน
นั่นไง โอ้
ทีนี้ยอมรับเลย สด
มะพร้าวอ่อนน่าจะหวาน
มะพร้าวอ่อนจริงนะ ถ้าไม่ต้องเคี้ยวเลยก็คือลงคอแบบนี้ แหมพี่ดาพูดขนาดนี้มีเหรอคะจะพลาด
เดี๋ยวรบกวนคนรับหน้าเพื่อนด้วย
เรากินนะคะต้มยำเนี่ยก็ให้มันชัดเจนว่าใช่ไหมฮะว่าอะไรบ้างเนาะว่าแบบ ต้มยำน่ะรักเครื่องต้มยำ
รั กกันมากแหละ
เนี่ย น้ำให้เยอะๆให้เพื่อนหน่อย
โอ้
พริก สูตรคือต้องกินสมุนไพรให้ครบ
กินอะไรอย่างนั้นนะอ่า
ขิงข่าไป
จะกินได้นะสมุนไพรอ่ะในนี้กินได้หมดเลย
อร่อย หากินไม่ได้แบบรสชาติแบบเนี้ย
ใช่
ไม่ได้ต้มยำคือต้มยำจริงไม่ใช่เป็นต้มนมบางร้านจะเป็นมีกลิ่นนม
ใช่ใช่ จะมีใช่มีกลิ่นนม
ใช่ไหมมีกลิ่นเขาใช้นมหรือบางร้าน
ใช้นมสด
ต้มน้ำพริกเผากลิ่นน้ำพริกเผาแต่อันนี้คือต้มยำ อร่อยเมนูต่อไปเลยค่ะจ้า
รุ่นเนื้อปู
เอาหล่นเนี่ยปอ
เนื้อ
เอาหล่นเนี่ยปอ เอาหล่นเนี่ยปอ มันจะไปยากอะไรล่ะคะกินให้มันเหมือนอยู่เกาหลีไปเลย
แต่เดี๋ยวก่อนดูความปูเพื่อนดูความปู
เฮ้ยดูความปูดูความปูดูความปูก่อน
เออ โอ้ยชิ้นใหญ่อ่ะ
สักหน่อยสักหน่อย ต้องใส่ถั่วด้วยปกติกินแต่ถั่วดำ <laughs> ใส่ถั่วพูเข้าไป ใส่นี้เข้าไป
ใส่ขมิ้นด้วย
ขมิ้นใหญ่ๆอ่ะ
เออ
ใส่ขมิ้นเล็กๆเข้าไป
นี่แหละนี่แหละ
ห่อ นี่
มีคนชอบกินผัก
เป็นไงบ้างคะ
ขอมะเขือหน่อย ล้างมือแล้วนะคะ อร่อยมาก เพื่อนลองหน่อย
ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่ เพื่อนไม่ได้ เพื่อนรักเพื่อนรัก เนื้อปูเน้นๆนี่ อ้าปากเพื่อนอ้าปาก
โอ๊
พอด้วยค่ะพอด้วยค่ะ
ย
ไม่ได้ตามด้วยนี่
อยากพูดหามาตอนนี้
อย่าพูดไม่รู้เรื่องอ่ะมึงอ่ะพูดไม่รู้เรื่องแล้วนะ
อยากพูดเหมือนของหนูพูดหามาตอนนี้
คือเนื้อปูแน่นจริง สด ไม่คาว กะทิดี
ใช่
ผักสดทุกอย่างโอ้โห10 10 10แล้วนะมาเมนูถัดมาเลยค่ะ
ส้มตำปูไข่ดองค่ะ
ส้มตำปูไข่ดอง
ค่ะ
อันนี้นี่
และดองน้ำปลานี่คือทำน้ำดองเองแล้วเรา
ใช่ค่ะ
ทำเองเสร็จสรรพเลย
ทำเองตำเองด้วย
เหลืออย่างเดียวรู้ป่ะทำอะไรเลี้ยงปู
ยังไม่มีบอค่ะ
เอ้า
อนาคต
โครงการมีบ่ออีก
อนาคต
โอเค
จะหยอกเล่นเนี่ยเอาจริงนะ หาบ่อแล้วนะ
นะ เป็นไงคะ
รสชาติเหมือนตำไทยแหละ แต่ว่า มีปูเข้าไป
เหมือนตำไทยเพราะว่ามีถั่ว
มีถั่ว
ก็ตำไทยเนี่ยแหละ
ตำไทยนี่แหละพอปูเสร็จแล้วต้อง
ก็ตำไทยเนี่ยแหละ กุ้ง
กุ้งผัดพริกเกลือค่ะ
ช้าอยู่ใหญ่
มีอะไรมั่งคะเนี่ยผัดพริกมีอะไรมีกระเทียม
มีกระเทียม ต้นหอม
มีพริกสดต้นหอม
รากผักชี
รากผักชีอ๋อ
จริงๆกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดเนาะใช่ไหมเนี่ยฟังกูเอาประมาณนี้
ได้ค่ะ น้ำจิ้มมันจิ้มซีฟู้ด
เนื้อเด้งอยู่ข้างใน
ได้เนี่ยเริ่มบางคุงก็เริ่มคุยไม่รู้เรื่องแล้วเหมือนกันค่ะ
เนื้อเด้งอยู่ข้างในปาก
อะไรนะ
เนื้อเด้งอยู่ข้างในปาก
อีกทีนี้
เนื้อเด้งอยู่
อ๋อ ต้องอันนี้
ตบด้วยหมุนไพร
ใช่
ทอดมันกุ้ง
ทอดมันกุ้ง
เป็นแบบ
ไหนไม่เห็นมีกุ้งเลยอ่ะ
อยู่ข้างใน
อ๋
ข้างในอะค่ะ
สมองไม่มีอีกแล้ว
อ <laughs>
เมนูนี้ได้ส้มซ่าชิม
มา
นะคะ
อือหือ เหนียวนุบหนับ
น้ำ
เราจะเจออะไร ดูด้านในเราจะเจออะไร
คือทอดมันกุ้งเราเลยเราทำเองค่ะ
ดู กุ้งจริง
ตีเอง
ใช่อ่ะตีเอง
นี่
กินให้มันเร็วๆสิให้มันเร็วๆ นั่นแหละ
มันผู้หญิงเนี่ย แน่นมาก
เออ
เต็มคำจริงๆและเคี้ยวไปนี่ไม่ได้แป้งนะคะกุ้งนะ
เต็มปากเต็มคำ
กุ้งทั้งนั้นเลยนะ
เมนูนี้อาถามได้ไหมเท่าไหร่
จานนี้คือ250 บาทค่ะตกชิ้นละ50
โห
บาทค่ะ
เพราะว่าทำเองด้วยนะ
ค่ะ
ทำเองตีเอง
ตีเอง
ค่ะ
อันนี้จริง
จริงๆจริงๆทำเองก็เหนื่อย ซื้อจริงๆ
ซื้อนั่งกิน
กินมาบรรยากาศดีๆวิวดี่แบบนี้แล้วก็อันนี้ด้วยอ่ะเมนูถัดไป
ใช
หมึกผัดไข่เค็มค่ะ
อ่ะเมนู หมึกผัดไข่เค็ม
มาค่ะมาค่ะมาค่ะ
อันนี้ขอชิมแบบเพียวๆก่อน มัน ไม่ได้เค็มนะรสชาติกำลังดี เนื้อปลาหมึกแน่น
เพราะว่ามันจะมีบางอีกแบบนึงคือไข่เค็มมันจะมัน
นี่ อีกสูตรหนึ่งของปังคุง
ซีฟู้ดไป
กระเทียม
ถัดมาเลยค่ะ
มาค่ะ
หน้ามึงเลยนะ
กระพงน้ำปลาค่ะ
เมนูนี้ต้มได้เลย
ตัวใหญ่อ่ะ ขอถามได้ไหม
ราคา
ตัวนี้
ราคา350 บาท
350 บาท
โหอยากจะบอกว่าคุ้ม คุ้มจริง ใหญ่กว่าหน้าพี่ดาตอนนี้แค่นั้นแหละใหญ่กว่าหน้าพี่ดา
ขอ ดูเนื้อ
เอาเลย
เฮ้ย
นะคะ
ค่ะ
เนื้อแน่นจริง
ดูเนื้อนะคะ ราดเลยได้ไหม
ไปวางบนจานอ่ะเดี๋ยวตักให้เดี๋ยวตักให้เดี๋ยวตักให้ราดให้เพื่อน
ราดเลยได้ไหม
ค่ะ
มาเลยค่ะ
นิดนึงน้ำปลา
อันนี้น้ำปลา ก็น้ำยำค่ะ
แล้วก็น้ำยำ
มาค่ะ
น้ำยำน้ำยำ เอาให้มีหอมด้วย
มาค่ะ
แล้วก็น้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะ
ซีฟู้ดมาค่ะ
โอ้โห อ่ะตบด้วยน้ำจิ้มซีฟู้ด
มาค่ะ
โอ้โห
ห้ามแกล้งนะ
ไม่แกล้งไม่แกล้งอันนี้แบบ
ชอบแกล้งอ่ะ กูเพิ่งแกล้ง
ต้องบอกก่อนเนื้อปลาสด แน่นไหม
สดแน่นไม่เหม็นคาวกรอบ
กรอบเค็มไหมบางที่เค็ม
ไม่
อันนี้กลมๆน้ำปลาคือ
อันนี้อร่อยนะ น้ำราดเขาอะ
มีสูตรไหมพี่ดา
มีค่ะ
ไม่บอกนะคะต้องมากินเอง
เราทำเอง ไม่บอกค่ะ
จะไม่เค็มโดด
ต้องมากิน
ค่ะ
ราดอันนี้
น้ำจิ้มมะม่วง
น้ำยำค่ะ
น้ำยำมะม่วง
น้ำยำมะม่วง
เป็นไงรสชาติ
เปรี้ยวจี๊ดจ๊าด
เปรี้ยวหวาน
มะม่วงเปรี้ยว เพราะว่ามันก็จะพอดี
มาเจอกับน้ำปลา ถั่วใหม่ไหมกรอบ
ไม่เหม็นหืน อ่ะ
น้ำจิ้มซีฟู้ดไม่ต้องพูดอยู่แล้ว
ใช่เพราะว่า
คุณภาพบวกกับราคา
ราคา
หลักร้อย
ใช่
ไม่ต้องทำเองให้เหนื่อยมาเลยค่ะ
ใช่ค่ะ
ที่สมุทรสาครของเราไม่ได้ไกลจากกรุงเทพเลย
ใช่ ยังไงเดินทางยังไง
เดินทางวิ่งจากสะพานพระรามสองมาปุ๊บไงคะพี่ดา
ยังไงต่อคะ
ต้องแยกไฟแดง
ตัวจะแยกไฟแดงเลี้ยวซ้าย
แยกไฟแดง
ใช่ค่ะ
มุ่งหน้ามาเลย
ขึ้นสะพานวัดเจดเนี่ยตรงเลย
ขึ้นสะพานวัดเจด
ขึ้นสะพานวัดเจ
พอข้ามสะพานมาปุ๊บแล้วก็วิ่งตรงยาวเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เป็นถนนสหกรณ์
หลังจากนั้น
แล้วไงอีก
สังเกตเลยขวามือฝั่งตรงข้ามมีเรือ
ตึ๊ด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  ค่ะ จริงเลยใหญ่จริง
ใหญ่เรือใหญ่ เตรียมยูเทิร์นเลยยูเทิร์นกลับมาปุ๊บมาที่ร้านได้เลย
อ่ะ ใช่
เห็นว่าเร็วๆนี้ จะ renovate ด้วยอากาศที่มันร้อน
จะยังไง แปลงโฉม
แบ่งโฉบนิด
ค่ะ
ใหม่ใช้ไล่กว่าเดิม
นึง แต่ไม่บอกพี่ดาบอก
ไม่บอก
เอ๊ะไหนทำท่าเชี่ย
ไม่บอก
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 ใครสนใจอยากจะมารับประทานอาหารที่ร้านโทรมาสอบถามได้ว่าร้านเปิดปิดเมื่อไหร่ที่เบอร์
อ่า ค่ะเบอร์
เปิด ที่เบอร์082
2 6
2 6
2
2
2 6
6 2
262 ค่ะ
2 เลขสวยมากเดี๋ยวขึ้นไว้ให้
เดี๋ยว เดี๋ยวจะขึ้นให้ เปิดตลอดเลย
ใช่
เปิดตลอดเลย
3 ปีที่ผ่านมานี้พี่ดาอยู่ที่ร้านนี้ตลอดเลย3
ใช่
แข่งกับเซเว่นต้องบอกเลย
ปี ไม่ใช
นี่ปกติใส่ยูนิฟอร์มสีเขียว
่
ก็มาได้เลยโทรมาสอบถามได้เลยหรือเข้าไปในเพจร้านอาหาร
ส่วนอาหาร
สวนอาหารชมแก้วนะคะ
เปิด 10 โมงเช้าถึง4 ทุ่มค่ะ
โอเค
สมมุติว่าอยากจะนั่งต่ออีกได้ไหมสมมติ
ได้ไหมอ่ะ
ได้ได้
ได้แต่ช่วยเก็บโต๊ะให้กูด้วย
อ่า
ไม่อะไม่
ดังนั้นนะคะวันนี้เราต้องกราบขอบพระคุณพี่ดาของเรามากราบแนบอกของพี่ดานะคะพี่ดาคนสวยขอให้เฮงๆรวยๆปังๆร่ำๆรวยๆสาธุ
กราบกราบ
แอบกระซิบบอกก่อนว่าเลขอาคารเนี่ย เลขที่สวนอาหาร
อ่า
เลขอะไรคะ
หมู่9 3 8/3ค่ะ
8/3
ค่ะ
8/3
เอาละ
มีหมู่9
มีเลขเด็ด
อ่า
ก็นี่ไงสามตัวตรงๆเลย983
เอา
อ่ะ
อ่ะ
พี่ดาให้ละค่ะ
อ่ะ
เออ
อ่ะ
ตะกี้เห็นลอตเตอรี่แบบตายแล้วพวกเรารีบไปซื้อกันดีกว่า
เอาไปแล้ว พี่
พี่ค่ะ ลอตเตอรี่
พี่
นี่ฮะถัดจากที่เรานั่งมานี่ฮะนี่ มันคือ
เอาเลยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยที่ตักปะโอ้ย
มัน คืออะไรมันคืออะไร ไปดูด้านนู้น
ดู
นู้น สวยอันนี้เรือเราไปได้เนาะ
ได้ค่ะ
ไปถึงไหนแล้วจ้ะจะบอกอยุธยานะ
เส้นเนี้ย
ตอนนี้ก็ออกไป ทางโอกาส
อ๋อ
อ๋อ
ไปออกทะเลใหญ่
อุ้ยวิวสวยด้วยให้เพื่อนๆดูวิวตอนนี้โพเพตอนกลางคืนหน่อย
คุณปู ตังอะไร
วิวดีเชียเออ